สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเก็บ เอ่อ ต้นผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ เนี่ยมันจะเป็นกอๆอย่างงี้จ้ะ ตอนนี้กำลังดอกมันเริ่มจะมา ต้นกำลังอ่วบๆเลยจ้ะ ถ้าเอาไปดองนะกรอบกรอบ ไม่เหนียวเลย กรอบอร่อยมาก เดี๋ยวมาพาไปเก็บนะ นี่ ฮะ ต้นอวบๆเลยจ้ะ อืม จะเอาไปดองนะ สักประมาณสักสามสี่วันแล้วเอามากิน อุ้ย กินกับจิ้มแจ่วบ้านเรานะ อร่อยสุดๆ กินข้าวหมดเป็นหม้อเลยจ้ะ อือหือ วันนี้จะเก็บไปเยอะๆเลย เอาไปดองไว้กินหลายๆวันจ้ะ ช่วงนี้อังกฤษอากาศก็ อุ่นๆ มันก็จะออกมาเยอะๆแล้วจ้ะ ถ้าเผื่อใครออกไปเดินเที่ยวนะ ก็ ก็จะเห็นเป็นกอๆแบบนี้จ้ะ อืม เก็บสนุกเลยนะ ตอนนี้ก็ออกมาเดิน ดูสวนดูฟาร์มจะแบบเนี้ยอากาศก็จะประมาณเนี้ยจ้ะ เดี๋ยวถ้าดองเสร็จแล้วจะ พามาดูอีกรอบนะ เอาเด็ดให้ดูอีกสักสองต้น ตั้งแน่ ถ้าเผื่อมันดองเปรี้ยวแล้วเดี๋ยวจะพามาดูอีกใหม่นะ ไปแล้วบาย